สวัสดีครับ อยู่กับผมโป้ยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Number8 Snap Channel นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาพาไปเปลี่ยนอาชีพโร๊คกันครับอาชีพโร๊คก็คือตัวนี้นี่เองครับเนี่ยผมเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเปลี่ยนอาชีพโร๊คนะครับ แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขอยู่เล็กน้อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับเก็บเลเวล job นะครับให้ได้ 50 นะครับ ถามว่าทำไมต้องเก็บเลเวล job ให้ได้ 50 นะครับ เพราะว่าถ้าเราเก็บที่เลเวล job 40 เนี่ย มันจะต้องเดิน quest นะครับ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็น job 50 นะครับ ทาง Gravity เนี่ยและ Ragnarok เนี่ยเขาปรับให้เราสามารถกดคุยกับ NPC แล้วก็เปลี่ยนอาชีพได้เลยนะครับ ไม่ต้องเดิน quest อ่ะ เพราะงั้นผมว่าถ้าเรา job 40 นะครับ เอาเวลาตรงเนี้ยไปฟาร์มเลเวลให้ได้ 50 แล้วก็มาเปลี่ยนอาชีพกันดีกว่าครับ มันจะง่ายกว่านะครับ พอเข้าตามเงื่อนไขนะครับ อยู่ที่ job 50 นะครับ เราจะเริ่มเดินทางไปเปลี่ยนอาชีพกันครับ โดยวันนี้นะครับเราเริ่มต้นกันที่เมืองมอลล็อกนะครับอ่ะมอลล็อกนั่นเอง เราจะต้องไปที่โคโมโดนะครับ ถ้าสงสัยว่าเป็นตรงไหนก็กดแผนที่ขึ้นมาดูได้ครับ ก็จะมี map นะครับอ่ะ world ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาดูครับ เราอยู่มอลล็อกก็คือตรงนี้ครับมอลล็อก Town นี่เราสามารถวาร์ปมาที่ Beach Town โคโมโดได้นะครับอ่ะก็ให้คุยกับ NPC คาฟ้าครับ แล้วก็เลือกใช้บริการวาร์ปนะครับ เลือกมาที่คอมโมโดนะครับ ก็ 1,800 เซนีนะครับ ระหว่างนี้ก็ฟาร์มเงินมาเตรียมพร้อมไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าต้องเดินเนี่ย เดินกันเหนื่อยน่าดูครับ วาร์ปเอาดีกว่าครับ พอเรามาถึงคอมโมโดแบบนี้นะครับ ก็ให้วาร์ปต่อได้เลยครับ คุยกับคาฟ้าตัวนี้ครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ใช้บริการวาร์ปนะครับ ให้ไปที่พารอส Lighthouse นะครับ อ่ะ อันที่ 2 ครับ 1,200 เซนีครับ เราก็ทำการกดโอเควาร์ปมาได้เลยครับ ก็เมื่อกี้ 1,800 ใช่ไหมครับ ตอนนี้อีก 1,200 ก็รวมเป็น 3,000 พอดีนะครับ ก็ฟาร์มเงินมา 3,000 เซนีนะครับสำหรับค่าวาร์ปแล้วก็เพื่อความสะดวกสบายครับ แล้วก่อนอื่นอย่าลืมเอา B-Wing ไปด้วยนะครับ ขากลับจะได้สบายๆครับ ตอนนี้ก็วาร์ปมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ map นี้ก็จะมีมอนกระจัดกระจายอยู่ตามนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจมันครับ จะมีมอนที่ตีเราก่อนก็เป็นแค่ตัวเพนกวินนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ให้เราเดินจากวาร์ปนะครับ ลงล่างนิดนึง เลี้ยวขวามาตามนี้เลยครับ แล้วก็เดินลงบันไดมานะครับ ปึ๊บปึ๊บจะเห็นว่าจะมีท่อระบายน้ำตรงนี้นะครับจะมีจุดวาร์ปล่างๆอยู่ใต้ดินตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ199 117นะครับ ดูตรงนี้ก็ได้ครับ จะมีตัวเลขบอกครับ ก็ลงไปได้เลยครับ พอลงมาด้านล่างแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีทางลงมาด้านล่างอีกหนึ่งทีครับ ให้เราลงมาชั้นล่างอีกหนึ่งครั้งครับ พอลงมาถึงชั้นใต้ดินปุ๊บ ให้เราเดินมาทางนี้ครับ ออกทางซ้ายมาครับ จะเจอ NPC อยู่ 1 ตัวนะครับ ยืนอยู่ตรงนี้ครับชื่อว่าโลกิลแมนนะครับ ให้เรากดคุยกับเขานะครับ ตรงนี้ก็กดเน็กเน็กเน็กไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอคุยเสร็จปุ๊บ เขาจะทำการเปลี่ยนอาชีพให้เราทันทีเลยครับ ที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นโร๊คแบบนี้ทันทีนะครับไม่ยากนะครับ เปลี่ยนอาชีพเป็นโร๊คค่อนข้างง่ายนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็สั้นๆครับ เป็น guideline การเปลี่ยนอาชีพโร๊คนะครับ ถ้าใครชอบ content แนวเกม Ragnarok เนี่ย ก็ติดตามช่องผมไว้ได้ครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่ผมทำ content เกี่ยวกับการถ่ายรูปการแต่งภาพนะครับ แต่ว่าผมก็เล่นเกมเหมือนกันก็เลยแยกทำ content เกมบ้างนะครับ ส่วนเกมที่เล่นเนี่ยก็เป็น Ragnarok นะครับแทบจะ 100% เลย ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิป guideline เกี่ยวกับ Ragnarok ให้บ่อยๆนะครับ วันนี้ก็เป็นประเดิมไปด้วยคลิปการเปลี่ยนอาชีพโร๊คก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ